สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับ nok channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ nok channel จะพาเพื่อนๆมาทำเป็ดผัดพริกเผานะคะเพื่อนๆ ดูหน้าตาน่าทานไหมคะ เป็นอาหารเป็นอาหารให้ฝรั่งนะคะเพื่อนๆ จะไม่เผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ nok channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำเป็ดผัดพริกเผานะคะ เป็ดผัดพริกเผาเอ่อ เราทำให้ฝรั่งทานนะคะ คือเครื่องมันก็จะไม่เผ็ดจัดอะไรมากนะคะ ก็จะมีเป็ดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แครอทนะคะ เอาตามผักที่มีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโหระพาแช่แข็งนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นหัวหอมนะคะ แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกเผานะคะ พริกเผา แล้วก็เราใส่กะทิด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เราใช้ไฟเบาๆนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่พริกเผาลงไป จากนั้นก็ใส่เป็ดลงไปนะคะ ทิ้งไว้ให้สุกนะคะเพื่อนๆ พริกเผาอ่ะเขามีรสหวานอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ ใส่น้ำปลาอย่างเดียว เป็ดสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่แครอทที่เราต้มนะคะเพื่อนๆ เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ ต้นหอม หัวหอมเนาะ รสชาติเขาก็จะออกหวาน นิดๆ ก็เหมือน ผัดพริกเผาทั่วไปนี่แหละค่ะเพื่อนๆ แต่เราใส่ผักใส่อะไรไปเนาะ แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โหระพาเขาจะไม่มีสีสันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาโดนไอ้นี่มาแล้วไง โดนแช่แข็งเนาะ